สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาพระสมเด็จมาให้ดูค่ะ แต่เป็นพระสมเด็จเกศไชโยหรือเปล่าคะ ไม่แน่ใจ เพราะว่ามันมีฐานหลายชั้นน่ะ แล้วก็มีเหมือนลักษณะแบบยันอยู่ด้านข้างอะค่ะ ใครรู้ช่วยบอกทีนะคะ แบบเก่ามากเลยองค์นี้ดูดิ เหมือนเป็นคราบหลุดๆไปมั่งแล้วก็มีนะคะ เห็นกันไหมคะ เห็นชัดไหมเอ่ย นี่ค่ะ ด้านหน้าองค์พระก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ มันเป็นพระผงๆเนาะ ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ที่คนในกลุ่มพลังสาม
ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่สวย่มากเลยค่ะ
มีคนเขาทำไมคะใช ค่ะ
แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านหน้าเป็นอย่างนี้ค่ะ เนาะ ด้าน ด้าน ด้านล่างฐานก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ช่วยบอกหน่อยนะคะ ใครรู้ว่าเป็นหลวงพระอะไร เหมือนพระสมเด็จเกศไชโยหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ